อันนี้เรามาถึงไร่ชูศรีพัฒน์ครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0862273222 หมอแดงหนองหินนั่นเองครับ
โตเด้งน้อย
โอ้
ห้องทองห้องทองลาปะตองกับมี ลาปะตองสูตรวัดป่าข้าวเย็นเพ่นเด้อสูตรผู้ซอยแดง
ขั้นมันเนี่ยเหลือบางแล้ว ปลามีก้อยปลา เขาปลาโอ้
สุดยอดครับ ที่บ้านสวนท่านนายอำเภอเรนิชูศรีพัฒน์30 มีนา 67อ๋อลมเย็นดี เดินทางโชคดีนะครับ วันนี้ 30 มีนานะครับ เรา ได้รับความ
สายฝนโปรยปลายที่บ่าวอยู่ไม้น้อง
จาก พัฒน์พระคุณนายที่สมัยมาเยี่ยม
ฝ่ามือ
ได้มาเยี่ยมบ้านสวนครับ สุดยอดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
จำคำพี่ได้ดี เวลาพี่บ่าวบอกว่าเราวันนี้ตอนเช้า
วันนี้ 30 มีนา 67 ที่ชูศรีพัฒน์ไร่ชูศรีพัฒน์ครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0862273222 ครับ
ปลาอีกน้อยเลย
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไร่ชูศรีพัฒน์นะครับ สวนมะม่วง หมอแดงหนองหินครับหมายเลขโทรศัพท์ 0862273222 ดูนะครับตอนนี้เรามาชมสวนมะม่วงนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาที่ไร่ชูศรีพัฒน์บ้านหนองหินนะครับ มาชมสวนมะม่วงครับวันนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์มะม่วงแอปเปิลนะครับมะม่วงพันธุ์แอปเปิลนะครับลูกโตนะครับ อวบนะครับสวยงามนะครับสำหรับมะม่วงพันธุ์แอปเปิลนะครับ ครับนี่ก็สายพันธุ์ที่2ครับสำหรับในสวนมะม่วงของ มะม่วงไร่ชูศรีพัฒน์นะครับของคุณหมอแดงนะครับบ้านหนองหินครับนี่เป็นพันธุ์ที่2ครับ เป็นพันธุ์ของมหาชนกครับ พันธุ์มหาชนกนะครับเป็นพันธุ์ที่ นิยมนะครับของท้องตลาดนะครับพันธุ์นี้นะครับเวลาสุกนี้จะหอมหวานอร่อยนะชวนรับประทานน่ารับประทานมากๆครับผม ครับสำหรับในไร่ชูศรีพัฒน์ครับไม่มีเฉพาะมะม่วงนะครับ เรามีมะม่วงหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์มหาชนกนะครับ แล้วก็แอปเปิลแล้ว มีทั้งกล้วยครับนี่กล้วยน้ำมาเราก็ปลูกผสมผสานกันไว้ ในสวนนะครับ เพื่อจะได้ถูกต้องตามฤดูกาลถูกต้องตามท้องตลาดครับอยากจะกินกล้วยก็ได้กินกล้วย นะครับอยากกินมะม่วงก็ได้กินมะม่วงนะครับผม สำหรับที่จะเดินทางมาไร่ชูศรีพัฒน์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0862273222 หมอแดงหนองหินนะครับสำหรับไร่ชูศรีพัฒน์ อย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมไร่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ชูศรีพัฒน์ คุณหมอแดงหนองหินนี่เองนั่งอยู่นี่ฮะคุณนายของท่านนายอำเภอท่านโทท่านเวนิชชูศรีพัฒน์หมายเลขโทรศัพท์ครับมาที่นี่ต้องติดต่อก่อนนะครับ ครึ่งเดือนก่อนนะฮะถึงจะมาที่นี่ได้ เพราะว่าคิวแน่นตอนนี้จองคิว 086 227 3222 ที่เห็นนะฮะซึ่งเป็นกัลยาณมิตรของทุกท่านที่กำลังติดตามชมอยู่นะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนพระคุณของเจ้านายท่านนายอำเภอท่านโทพร้อมกับคุณนายพิสมัยที่ไร่ชูศรีพัฒน์ นอกจากคำขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ทุกคนเรามือไว้หัวใจ แล้วมาทางท่านนายอำเภอและคุณนายพิสมัยปรบมือครับขอบคุณครับ
ปีนี้ทริปแรก
เห็นหรือยัง
ทุกท่านครับสดๆอยู่ที่ไร่ชูศรีพัฒน์
คุณนาย
อยู่ที่ไร่ชูศรีพัฒน์นะครับ
ค่ะ
แม่แมวครับ ตอนนี้เราเป็นไงฮะอยู่ที่
โอ้คุณแม่ดีใจมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยไล่ท่านนายอำเภอกับคุณนายสุดยอด
ครับเนี่ยคือตัวอย่างเนาะเห็นไหม
ค่ะพ่อ
ลูกดกมากครับ ก็คิดดูว่ามะม่วงขนาดดกขนาดนี้ เจ้าของไร่จะดกขนาดไหน